สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาครับพี่น้องที่เคารพรักครับวันนี้พบกันวันที่ 9 มกราคม 2021 นะครับเป็นวันเสาร์ วันนี้นำพระวาจามา เสนอกันตรงนี้นะครับก็เป็นพระวาจาของพระเป็นเจ้าที่เรายึดถือที่เรานำไปและก็ปฏิบัติในชีวิตของเรานะครับในพระวาจาวันนี้เสนอ พระวสารนะครับนักบุญยอห์น บทที่3นะครับประจำวันบทอ่านประจำวันในพิธีมิสาของวันนี้นะครับก็บอกว่า ชาวยิวคนหนึ่งเริ่มโต้เถียงกับศิษย์บางคนของยอห์นเรื่องการชำระล้าง คนเหล่านั้นจึงไปหายอห์น พูดว่า รับบี ขณะนี้ ผู้ที่เคยอยู่กับท่านที่แม่น้ำจอร์แดนฟากโน้นและท่านเป็นพยานถึงเขากำลังทำพิธีล้างอยู่ และทุกคนก็ไปหาเขา ยอห์นตอบว่า มนุษย์มีสิ่งใดไม่ได้นอกจากสิ่งที่ได้รับจากสวรรค์ ท่านทั้งหลายก็เป็นพยานได้ที่ข้าพเจ้าเคยกล่าวไว้แล้วว่า ข้าพเจ้าไม่ใช่พระคริสต์เจ้า แต่ข้าพเจ้าถูกส่งมาก่อนพระองค์ ผู้ที่มีเจ้าสาวคือเจ้าบ่าว แต่เพื่อนเจ้าบ่าวที่ยืนฟังอยู่ ย่อมยินดีเมื่อได้ยินเสียงของเจ้าบ่าว ข้าพเจ้ามีความยินดีเช่นนี้ และความยินดีของข้าพเจ้าก็สมบูรณ์ พระองค์ จะต้องทรงยิ่งใหญ่ขึ้นส่วนข้าพเจ้าจะต้องด้อยลงนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่บรรดา ชาวยิวนั้นก็เห็น มีคนไปหาพระเยซูเจ้าไปรับพิธีล้างไปอะไรต่างๆ ก็สงสัยก็เลยมาหายอห์นบัพติสตาและก็มาถามเรื่องนี้กับยอห์นบัพติสตาและ ก็ต้องการจะบอกว่ายอห์นบัพติสตาเนี่ยดูซิคนนั้นไปทำเหมือนกับท่านอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็ไม่เขายังชาวยิวยังไม่รู้จักพระเยซูเจ้าตอนนั้นก็แน่นอนเมื่อเป็นเช่นนี้ยอห์นบัพติสตาก็จึงบอกว่า ก็พวกท่านทั้งหลาย ก็เคยเห็นไม่ใช่เหรอตอนที่เราได้ อยู่กับ ท่านผู้นี้แล้วเราก็เคยบอกท่านทั้งหลายแล้วว่าเราไม่ใช่ผู้ที่จะเสด็จมานั้น แต่ว่าเราเป็นเพียงผู้ที่ถูกส่งมาและผู้ที่จะมาภายหลังข้าพเจ้าเนี่ยจะยิ่งใหญ่กว่าข้าพเจ้าอะไรต่างๆนะครับยอห์นก็บอกเป็นในๆว่านั่นแหละคือผู้ที่มาภายหลัง ข้าพเจ้านะครับนี่ก็ยอห์นอธิบายกับชาวยิวนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง ในวันนี้ เราจึงเห็น สิ่งที่ยอห์นประกาศเนี่ยทำให้เรารู้จัก พระเยซูเจ้าว่าพระองค์นั้นยอห์นได้ยืนยันพระเยซูเจ้าว่าพระองค์เป็นพระผู้ไถ่เป็นพระเมสสิยาเนี่ยให้กับประชาชนชาวยิวนั้นฟังเลยนะครับ ท่านก็พูดได้ซ้ำไปว่า ท่านเคยบอกว่าตัวท่านเองนั้นไม่ใช่พระคริสต์เจ้าไม่ใช่ผู้ที่จะเสด็จมา เพียงแค่ถูกส่งมาก่อนมาเตรียมทางเราก็ทราบแล้วนะครับว่าโยฮันบัพติสตาก็เป็นอย่างนั้นแล้วท่านก็ยกตัวอย่างนะบอก ผู้ที่มีเจ้าสาวก็คือเจ้าบ่าว แล้วก็ เพื่อนเจ้าบ่าวนั้นที่ยืนฟังอยู่ ย่อมยินดีเมื่อได้ยินเสียงเจ้าบ่าว และท่านก็บอกข้าพเจ้าก็ยินดีเช่นเดียวกันนะ แทนที่จะ มีปฏิกิริยาอะไรยอห์นบัพติสตาบอกชาวยิวที่มาบอกท่านนั้นก็บอกว่า พระเยซูเจ้าเนี่ยเปรียบเสมือน เจ้าบ่าวใช่ไหมส่วนท่านเองนั้นเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเมื่อได้ยินเสียงของเจ้าบ่าวก็มีความยินดีและก็ ความยินดีนั้นก็รู้สึกสมบูรณ์และเป็นจริงแล้วสิ่งที่ท่านได้เตรียมที่จะให้ต้อนรับ พระผู้ไถ่นั้นก็เป็นสิ่งที่มาถึงแล้วพระผู้ไถ่ก็เสด็จมาแล้ว และพระองค์ปิดท้ายแล้วก็พระวรสารในวันนี้นะครับก็ปิดท้ายด้วยคำพูด ของยอห์นนั้นเป็นคำพูดที่ น่าจะเป็นข้อคิดข้อคำนึงข้อรำพึงสำหรับชีวิตของเราเหมือนกันก็บอกว่า ความยินดีของข้าพเจ้าจะสมบูรณ์ และ พระองค์จะทรงยิ่งใหญ่ขึ้นหมายถึงพระเยซูเจ้าเนี่ยพระผู้ที่เสด็จมาเนี่ยนะพระผู้ไถ่จะทรงยิ่งใหญ่ขึ้นส่วนตัวข้าพเจ้าจะต้องด้อยลงนะยอห์นสำนึกยอห์นรู้ตัวเองดีว่าเมื่อพระเยซูเจ้ามาแล้วท่านก็ไม่มีความสลักสำคัญอะไรมากมายนักหรอกนะท่านก็จะต้องด้อยลงต้องให้พระเยซูเจ้านั้น ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นใหญ่แล้วก็เป็นผู้ที่จะเป็นหลักในการทำให้ชีวิตนั้นก้าวหน้านะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องในชีวิตของเราเนี่ยเราไม่สงสัยต่อไปเราเข้าใจแล้วพระเยซูเจ้าเป็นใครพระองค์มาเสด็จมาในโลกนี้มาทำอะไรนะครับจากคำประกาศของยอห์นตรงนี้ความยืนยันของยอห์นตรงนี้อีกนะครับ เราแต่ละคนในชีวิตตะกี้ที่พ่อบอกว่าเราต้องมีชีวิตมีความคิดอย่างนี้ เมื่อเรามีพระเยซูเจ้าอยู่ใน ชีวิตของเราเนี่ยตัวเราต้อง เล็กลงแล้วพระเยซูนั้นต้องยิ่งใหญ่ขึ้นในชีวิตในตัวของเราใน ความคิดจิตใจหรือว่าการกระทำของเราก็ตามเพราะฉะนั้นคริสตชนเนี่ยที่บอกว่าเป็น ศิษย์พระเยซูเป็นคนของพระคริสต์เจ้าเนี่ยก็ต้องเป็นอย่างนี้คริสตชนคือ คนที่มีพระเยซูเจ้าอยู่เป็นศิษย์ของพระเยซูแล้วก็ ต้องให้พระเยซูนั้นสำคัญในชีวิตแล้วก็ตัวเองนั้นก็จะต้อง ด้อยลงแล้วก็น้อยลงหมายความว่าตนเองนั้นจะต้องตายจากตนเองซึ่งภาษานี้เราได้ยินบ่อยๆคำว่าตายจากตนเองเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้อง ขอให้เรา อย่างน้อยที่สุดเอาพระวรสารตรงนี้จำพระวาจาตรงนี้บอกว่า พระคริสตเจ้า พระองค์จะทรงยิ่งใหญ่ขึ้นและข้าพเจ้า จะ ต้องด้อยลงนะอันนี้เป็นสิ่งที่เราควรคิดควรคำนึงเพราะฉะนั้นเราต้องไว้วางใจต้องเลื่อมใสศรัทธาและมอบทุกสิ่งทุกอย่างมันในพระหัตถ์ของพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอพี่น้องได้มีความเชื่อที่มั่นคงและมีความ เลื่อมใสศรัทธาและมีความไว้วางใจในพระผู้เป็นเจ้าเสมอนะครับเพื่อเราจะสามารถ ให้พระเยซูเจ้านั้นปรากฏจาก ชีวิต จากกิจการต่างๆที่เราได้ทำนะครับนี่เป็นหน้าที่ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นขอพระพรของพระบิดาเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ